สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับพี่ฟ้าใสกับปลากะพงออนทัวร์ครอบครัวพาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำแพนเค้กนี่นะคะ อันนี้คือน้ำมันถ้วยที่ตีไข่แบบนี้หรือว่าใช้ ส้อมก็ได้นะคะเบกกิ้งโซดาแล้วก็ นม แล้วก็ แป้ง ทำนะคะ แป้งที่ทำนะคะ อันนี้ก็คือผงฟูค่ะ อันนี้ก็คือ ไข่ไก่3 ใบนะคะ แต่ทำไมถึงเอามา2 ใบเพราะว่าตีไปแล้ว <laughs> ตีไปอันเดียวเอง อันนี้ก็คือประดับตกแต่ง ส่วนอันนี้ก็คือ อ๋อ ก็คือแป้งทำขนมเหมือนกันแบบอันนี้ค่ะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย วันนี้ก็จะมาทำเลยนะคะดังนั้นเราแกะกันเลย เราก็จะตอกไปนะคะ ทำแบบนี้ แล้วก็ ง้างมันออกมาค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ใบที่สอง ใบที่สาม ทำไมถึงเรียกว่าใบ ก็ไข่ไก่มันก็เหมือนใบไม้นี่แหละค่ะ จากนั้นเราก็ตีค่ะ ถ้าตีไม่ออกเราขอให้กดค่ะ แล้วก็ตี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  มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนทำไข่เจียวเลย และอย่าพึ่งคนต่อไปนะคะ เราคนไปสักแป๊บหนึ่งก็พอ แล้วก็ยืดแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะตัดอันนี้เลยนะคะ ตัดเลยค่ะคุณพ่อ ต้องให้มีผู้ปกครองดูอยู่ด้วยนะคะ แต่แค่นี้ก็พอนะคะ นี่นะคะ นี่คือแป้งอันนี้ค่ะ มาเป็นถุงค่ะ คุณพ่อก็ตัดให้แล้วนะคะ แล้วก็น่าจะใส่ไปประมาณนิดหน่อยก็พอ แค่นี้ก็พอค่ะ ถ้าใครอยากใส่อย่างเดียวก็ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากใส่สองอย่างก็ใส่ไปเลย ตามใจเลยค่ะ โอ้โห อุ้ยไข่ไก่ มันเริ่มเหนียวแฮะ เริ่มเหนียวมากอะค่ะ ดู ติดค่ะ ถ้างั้นเราก็คนต่อไปโอ้ยเหนียวมากค่ะ เนี่ย นี่นะคะ นี่เราก็คนไปต่อเลยค่ะถ้าไม่มีแป้งช่วยนะคะมันก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าตรงที่มีแป้งเรากดไปมันจะไม่ติดมือนะคะ จะลองกดตรงที่ไม่มีแป้งดูติดค่ะ ต่อไปก็น่าจะใส่เดี๋ยวก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็นี่เลย ผงฟูค่ะที่ตัดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าใช้ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็เทค่ะ แค่นี้น่าจะพอได้ ถ้างั้นเราก็เทไปเลย แล้วก็ ใส่นี่ค่ะ เหมือนว่ามือเหมือนจะเปื้อนเลยนะคะเนี่ย โอ้โห การทำอาหารครั้งนี้ค่ะเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าใช้แรงกับความเหนียวค่ะความเหนียวนี่ ต่อไปเบกกิ้งโซดาค่ะนี่เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำมันค่ะ ยังไม่ได้ใส่นะคะ นี่นะคะเบกกิ้งโซดานี่ ก็อยู่ในช้อนนี้แล้วประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็บรู โอ้โห เหมือนแบบ เริ่มเหนียวอะค่ะ พอติดมือปุ๊บมันเหมือนจะแข็งตัวที่มือเราเลยอะ งั้นเราก็คนเลยค่ะ แต่ทำไมดูในคลิปเขาไม่เป็นอย่างนี้อ่ะอ๋อสงสัยผิด อันนี้ ก็น่าจะเป็น ถ้างั้นลองทาที่มือดูสิ น่าจะไม่ให้ติดนะเนี่ย ไม่ติดจริง แต่ขอให้ใส่เยอะกว่านี้ ถ้าที่มือเราเนี่ย แต่ห้ามขยำเล่นนะคะเนี่ย โอ้โห ต้องใช้แรงมากนี่ เกือบจะไม่ไหวค่ะ พอดีทำผิดค่ะ ทำผิดนิดหน่อยเอง ก็ไม่เป็นไร ทำผิดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ กับคุณแม่ไม่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห คุณพ่อคะจะใส่ให้สักนิดเดียวก็พอค่ะ
เทได้ครับเทได้
ใช้ได้ โอ้โห ต้องใช้แรงฮะ
อือฮึ
แค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องหมดนะคะ ถ้าหมดเดี๋ยวไม่โอเคค่ะ โอ้ย ไป โอ้ย เขาใช้แป้งอะไรเนี่ย นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อย่าลืมนมด้วย นม ก็น่าจะเทไปสักประมาณนี้
งั้นต้องเปิดอีกชั้น
อ้าว คนก็คิดอยู่ทำไมไม่ออก บ่ออก ใช้แรงเยอะฮะ แล้วก็เทค่ะ สักประมาณนี้ก็พอ รวดเลย โอ้เหนื่อยค่ะในการทำแบบนี้ ค่ะ โอ้โหทำไมคน มันไม่เป็นรูปแบบค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะ พี่จะทำรูปดอกไม้จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องผสมก็ครบแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะทำท่านี้10 20 รอบหรือ30 รอบนะคะ นี่ ต่อไปก็คนแล้วก็ทำแบบนี้ 1 2แล้วก็ชุบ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 อ๋อเหมือนทำแพนเค้กจริงๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นมอีกนิดนะคะ โอ้โห ไม่ไหวค่ะ เราก็จะเทเป็นวงกลมนะคะ ถ้าไม่นะคะเราก็จะเทกันเลยนะคะ ถ้าควันขึ้นแบบนี้แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็รอค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น กลัวมากเลยค่ะ โอ้ my god สวยมาก เดี๋ยวให้คุณพ่อถอดปลั๊กก่อนทำเป็นหมี สุดท้ายก็เป็นรูปปลาแต่ความจริงอันนี้มันเปลี่ยนได้หลายรูปนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้นจะมีรูปแพนเค้กนู่นนี่นั่นก็ มีแบบเยอะเลย
พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์
นี่ค่ะ มีพิมพ์เยอะมากเลยค่ะ พอดีอยากใส่อันนี้ก็เลยใส่ค่ะ ต่อไปถึงวิธีปัดดา แต่ขอถอดปลั๊กออกก่อนค่ะ ใส่ตรงนี้ด้วยชอบ สตรอเบอรี่ เดี๋ยว ตรงนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่า ผลไม้ทั้งหมดต้องมารวมอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่รวมไม่งั้นไม่โอเค ฉันก็เป็นปลาเหมือนกัน ถ้าไม่รวมไม่งั้นไม่โอเค ฉันก็เป็นปลาเหมือนกันหนูชอบสตรอเบอรี่กับกีวี รู้ไหมคะ โอ้โห มีอะไรแถมมาด้วย อะไรเนี่ย ใครรู้บ้างคะ
สับปะรด
คุณพ่อลองชิมดูค่ะ ถ้าคุณพ่อไม่ชิมหนูก็วางไปค่ะ อันนี้บ้าง ตอนนี้นะคะได้ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ จะเอาสตรอเบอรี่ก่อน เดี๋ยวค่อยพวกขนมปังตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บกินปั๊บหาง เมื่อกี้กินสตรอเบอรี่ตรงนี้ไปนะคะ ก็กินหางด้วย อร่อยมากค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย